สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับร้านตาเบิลบิ๊กสกูตเตอร์นะครับ วันนี้ผมมี BMW C650 Sport มานำเสนอกันนะครับ อันนี้เป็นขวัญใจวัยรุ่นก็ว่าได้ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าราคาตอนนี้ รุนแรงกันเหลือเกินสำหรับ BMW C650 Sport นะ แล้วก็ย้ำเลยนะว่าเป็นตัวปี 2016 ขึ้นไปนะครับ ที่เป็นตัวminor change แล้วหมายถึงว่าเปลี่ยนด้านหน้าเปลี่ยนอะไรพวกนี้นะ มันก็จะดูสวยงามมากขึ้นนะครับ ราคาในตลาดผมเห็นเนี่ยไม่ต่ำกว่า 400,000 เลยบอกให้เลย ไม่มีใครขายต่ำกว่า 400,000 เลย ยิ่งแบบ 400,000 กว่า 500,000 600,000 700,000 800,000 900,000 ก็มีนะไอ้พวกของแต่งก็เยอะเนี่ย ราคาเอาเรื่องเอาเรื่องนะครับ แต่คันนี้ใครดูคลิปนี้ เตรียมโทรศัพท์พร้อม เข้าแอปบัญชีให้เร็ว จองก่อนได้ก่อนคันนี้ผมบอกให้เลยนะว่าคุ้มมากๆนะครับ รถคันนี้เป็น BMW C650 Sport นะครับ เป็นตัว Minor แล้วนะครับ ก็คือโฉมสุดท้ายแล้วนะครับ โฉมปัจจุบันนั่นเองนะครับ ไม่ได้เป็นตัว C600 Sport นะ เป็น C650 Sport นะครับ ก็รูปทรงก็จะดูสวยงาม รถคันนี้มาด้วยสีขาวนะครับ รถเดิมก็เป็นสีขาวนะครับ แต่สีขาวของ BMW เนี่ย จะไม่มีมุก เป็นขาวขาวแบบเนี้ย ขาวแบบขาวเลย เนี่ยขาวแบบนี้ ขาวแบบไม่มีเกล็ดไม่มีอะไรเลยนี่ แต่ผมมาทำสีใหม่เป็นสีมุก ถ้าสังเกตดีๆนะ เห็นไหมว่าตรงช่วงที่มันมีไฟเนี่ย มันจะเกิดประกายมุกขึ้นมานะครับ ก็แน่นอนนะครับ สีมุกนี่มันก็จะแพงกว่าสีธรรมดา นี่เราไปฉายส่องให้ดู นี่ เห็นไหมนี่ มันจะเป็นเกล็ดนะ ตรงแสงไฟนะครับ เป็นมุกนะครับ ก็สวยงามสวยงามนะครับ ทำไมถึงต้องทำสีใหม่ รถมามีร่องรอยบ้าง มีตรงนี้นิดนึง มีตรงนี้หน่อยนึงมั้ง ผมมีรูปก่อนทำสีรอบคันให้ชมกัน แล้วก็ถ่ายโฟกัสที่สีที่มีถลอกไป เพื่อให้เกิดความสบายใจของทั้งคนขายนั่นก็คือตัวผมแล้วก็คนซื้อนั่นก็คือลูกค้านะครับ ว่ารถไม่มีการชนไม่มีการล้มมาใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับทำสีเพราะมันมีริ้วรอยตามการใช้งาน บางคนก็จะมีตรงนี้หน่อยนึง ตรงมุมกันชนนะนิดนึง ผมมีรูปผมเก็บไว้ก่อนที่ผมจะทำสีนะครับ คราวนี้พอทำสีใหม่เนี่ย ผมจะทำสีขาวเดิม มันก็กระไรอยู่ ผมก็เลยใส่มุกเข้าไปนะครับ ก็คือสีมุกมันแพงกว่าแหละ แต่ว่ามันสวยกว่าจริงๆ เวลามันโดนเหลี่ยมไฟเนี่ย มันจะเกิดประกายไฟมีลูกเล่นของแสงไฟนะครับ ก็แน่นอนทำเป็นสีขาวมุก แต่ก็เป็นสีขาวเพราะว่าจะได้ไม่ต้องไปเปลี่ยนสีในเล่มทะเบียนนั่นเอง รถคันนี้ผมซื้อมาจากลูกค้าตาชาวเกาหลีต่างชาตินะเกาหลี ให้ดูชัดเจนนะ ลำดับที่1นะครับ รุ่นปีคศ 2016 นะครับ C650 Sport US นะครับ จดทะเบียนเมื่อปี 60 นะครับ ก็คือตรงรุ่นนะครับ เจ้าของเป็นชาวเกาหลี ชัดเจนนะครับ เล่ม ไม่มีชำรุดสูญหายนะครับ จดทะเบียนที่ภูเก็ตแต่กำเนิดนะครับ เดี๋ยวคนดราม่าบอกรถภูเก็ตรถเช่าผมระเบื่อคำนี้จริงๆ รถบิ๊กไบค์ที่อยู่ในภูเก็ตทุกคันเนี่ยมันต้องเป็นรถเช่าเสมอไปหรือเปล่า <laughs> โอเคประมาณนี้นะ เล่ม clean นะครับ ชัดเจนภาษีไม่ขาดไม่อะไรอยู่แล้ว ถ้าขาดเราผมต่อให้นะครับ ไม่มีชำรุดสูญหาย เอกสารต่างชาติมีให้ครบนะครับ กุญแจสำรองยังอยู่ครบนะครับ นี่ใบ work permit ใครจะซื้อก็รีบมาซื้อ เพราะว่าถ้ามันยังขายไม่ได้เดี๋ยวอาจจะต้องโอนเป็นชื่อผมก่อนนะครับ เดี๋ยวเอกสารตามยากนะต่างชาติบางทีเขา ต่างชาติเนี่ยที่ภูเก็ตเนี่ยต้องบอกเลยครับ บางทีเข้ามาพักผ่อนที3 เดือน6 เดือน1 ปี ผมบอกให้เลยนะเขาไม่เช่ารถขับนะ เขาซื้อรถขี่เลยเดี๋ยวผมเจอบ่อยมากนะครับ ต่างชาติที่เข้ามาเวลาแบบมาซัมเมอร์มาอยู่เมืองไทยมาหลาย ๆ เดือนเนี่ยเขาซื้อรถขี่เลยนะครับ ขับเสร็จเขาพอเขาจะกลับประเทศเนี่ยเขาขายนะครับ ก็จะได้รถแบบนั้นมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นรถจะสวยนะครับ คันนี้ของแต่ง เยอะนะครับ เป็นของ Dimotiv ใช่ปะวะ <laughs> ภาษาอังกฤษผมก็ไม่ค่อยเก่งนะ แต่น่าใช่แหละ มันอ่านว่า Dimotiv Dimoti เหรอ Dimotiv เหรอ <laughs> ยี่ห้อเนี้ย DD อะไร เนี่ย ถ้าสังเกตนะ เอาเป็นว่าภาษาอังกฤษผมไม่ค่อยเก่งนะ อาจจะ sorry นิดหน่อย <laughs> ก็ประกอบด้วยตัวปรับนี่นะ คือสำนักตัวเนี้ยสำนักเนี้ยเขาจะถนัดเรื่องของงานอลูมิเนียมนะครับ งานอลูมิเนียมพวกนี้หมายถึงว่าทำอลูมิเนียมสวยงามนะ เนี่ยเขากัดมาขึ้นรูปสวยงามมากเลย จะมีมือเบรกนะครับ มีกระปุกน้ำมันเบรก มีตัวปรับชิลนะครับ ซ้ายขวา คันนี้มี ตัวยึดโทรศัพท์ RamMounts มาให้เลยนะครับ นี่ก็ไม่ชอบก็ไปแกะออกนะ ไม่ได้มีการเจาะอะไรนะครับ ยึดน็อตที่ฝากระปุกน้ำมันเบรกของ RamMounts นี่ของแท้ ของแท้นี่แน่นอนนะครับ เรื่องของการใช้งาน ปลายแฮนด์นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นของ Dimotiv เหมือนกันนะครับ เบาะนะครับ ผมหุ้มให้ใหม่นะครับ เบาะเดิมมันก็ตามอายุเนาะ มีรอยแมวแมวขูดๆบ้าง ก็เลยหุ้มใหม่ นี่ก็เลยออกแบบเองนะ ผมก็ออกแบบใหม่มาให้เป็นแบบ ให้มันมี layer 2 layer นะครับ ให้มาดูมีความสปอร์ตมากขึ้น แล้วก็เสริมฟองน้ำตรงนี้นี่ ถ้าสังเกตนุ่มมากเลยเนี่ย นุ่มกว่าเบาะเดิมเยอะนั่งสบายตูดไม่ลื่นไม่ไหลนะครับก็ทำแบบออกเป็นแนวสปอร์ตสวยงามนะครับแล้วก็ท่อไอเสียคันนี้เป็น Akrapovic แท้นะครับตัว2รูนี่ตัวแพงหมดแล้วท่อใบนี้ ตรงรุ่นของอาคาอยู่แล้วมีการบังท่ออาคาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ยางเป็น Pirelli สายฟ้านะครับหน้าหลังยางใช้ได้ดีอยู่แล้วก็นี่แอบมีตรงนี้ด้วย <laughs> ไม่รู้ใครชอบไม่ชอบผมว่าผมชอบนะนี่ มีวงแหวนอะตรงโลโก้แล้วก็มีทั้งด้านขวาและด้านซ้ายนี่ อารมณ์เหมือนคนมีหูอะเหมือนคนมีหู <laughs> มีหูยื่นมาก็สวยดีนะมันทำให้รถมันดูมีอะไรด้านข้างขึ้นมานะครับไฟหรี่ด้านหน้าใส่เป็น LED แล้วไฟหน้าเป็นธรรมดาอยู่ไม่ได้ใส่ LED เนาะแต่ที่ร้านผมมีขายนะหลอดไฟ LED เผื่อใครอยากอุดหนุนผมเพิ่มเติมนะครับรถตอนนี้ก็เรียบร้อยสวยงามชิลผมถอดมาขัดให้ใหม่ ใสแจ๋ว นะครับชิลนี่ปรับได้อยู่แล้วนะครับปรับได้3ระดับปรับมุมนะปรับมุมก้มเงยได้3ระดับแล้วก็ในส่วนของ ตัวนี้ก็เป็นของแต่งเหมือนกันของ Dimotiv เหมือนกันนะครับนี่ตัวกันล้มนะเป็นอลูมิเนียมนะแข็งแรงมากก็คือช่วยกันล้มด้านนี้นะ ซ้ายขวามีให้ครบนี่ ชอบจังเลย อย่างกับหูอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> โช้คเดิม นะครับแล้วก็มีของแต่ง Dimotiv อีกตรงนี้อีกนะครับนี่แล้วก็ชิ้นนี้ เนี่ยผมก็เรียกเขาไม่ถูกนะผมเรียกว่ากันล้มเฟืองท้ายแล้วกันกันแข้งอะไรพวกนี้ประมาณนี้ นะครับไฟท้ายนะครับเป็นของ Koso เป็น LED สวยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก็เป็น LED เต็มเลยเพราะว่าของเดิมมันจะไม่ใช่เป็นหลอด LED นะคราวนี้ก็เป็น LED หมดละไฟเลี้ยวทะเบียนเป็นเลขนี้เลยนะครับ1กน1153ใครอยากจะย้ายเข้ากรุงเทพหรืออะไรก็ว่ากันอีกทีนึงท่อเอา silencer ออกเรียบร้อยแล้วเอาจุกเสียงออกเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีตรงนี้ด้วยนี่อารมณ์เหมือนเป็น spinner นะ นี่หมุนได้ นี่ ก็สวยงามดีนะ ผมว่าตัวนี้สวยนะครับมันเป็นดุมล้อใครที่เล่น BMW เนี่ยจะเห็นว่าตรงกลางมันจะเป็นรูทะลุถึงกันแล้วไม่ค่อยสวยอันนี้ก็จะหมุนได้แล้วก็หมุนได้ทางด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายนะนี่ เวลารถวิ่ง นี่สวย อารมณ์มันคล้ายเขาเรียกว่า spinner แล้วกันนะ ผมเรียกว่า spinner นะครับ โลโก้ต่างๆอยู่ครบไฟทุกอย่างสวยไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีขุ่นไม่มีหมองนะครับไฟลงไฟเลี้ยวไฟหน้านี่ สวยหมดเลยนะครับรถสวยอะ รถเดิมมาก็พื้นฐานรถสวยอยู่แล้วผมก็ทำใหม่ให้มันสวยงามมากขึ้นตอนแรก คันนี้มาเนี่ยมาเป็นท่อรีมูทซึ่งเป็นท่อคาร์บอนทั้งเส้นนะ มันเหมือนจะดีแต่ข้างหลัง คาร์บอนมันระเบิดหมดเลย คือท่อคาร์บอนน่ะ มันมีอายุการใช้งานนะ ถ้าเพื่อนๆเลือกซื้อท่อไอเสียที่เป็นท่อแต่งมาใส่รถเนี่ย ผมแนะนำเลยนะ ไทเทเนียมหรือสแตนเลส สแตนเลสทนสุดแล้ว ไทเทเนียมนี่ก็ทนนะ แต่ว่าไม่ค่อยเจอปัญหาเรื่องมันเสียหายสักเท่าไหร่ แต่คาร์บอนเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีอายุการใช้งานนะครับ เนี่ยคาร์บอนนี่ระเบิดเลยปับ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 ผมก็เลยต้องเอาท่อ Akrapovic มาใส่ให้นะครับ ก็คือเป็นท่อตรงรุ่นอยู่แล้ว ก็ได้ท่อ Akrapovic ไปด้วยคันนี้คุ้มมากๆ ส่วนสติกเกอร์ที่เป็น C650 ตรงนี้สปอร์ตเนี่ย ผมเบิกให้ใหม่อยู่นะครับ รอของหน่อยประมาณสัก 2 อาทิตย์ทางศูนย์ BMW แจ้งว่า 2 อาทิตย์นะครับ ก็เดี๋ยวติดให้ใหม่ มันจะได้ครบๆนะ ผมชอบเก็บรถสวยๆ ใหม่ๆ นี่แหละนะครับ อันนี้ก็มีตัวยึด กล้องอะไรพวกนี้นะ ไม่ได้แกะออกนะครับ ประมาณนี้ ที่ขำอย่างหนึ่งเนี่ยตอนมาเนี่ย ฝรั่งเขาใส่ตัวนี้กลับด้านเนี่ย ใส่ตัวนี้มาอยู่ด้านบนเนี่ยจะเห็นรอยอยู่ มันจะเป็นรอยตัวเนี้ย ตัวแหลมเนี่ยไปอยู่ด้านบน ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย เจอหลายคันแล้ว ลูกค้าไปรื้อเองหรืออะไรเนี่ย แล้วก็ไปถอดใส่กลับด้าน จริงๆมันต้องใส่แนวนี้นะ ใส่แนวแหลมลงล่าง มันเป็น ใส่แนวแหลมแหลมขึ้นบนซะงั้นนะครับ รถของเหลวเปลี่ยนให้ใหม่ น้ำยา น้ำมันเครื่องของ Enic เปลี่ยนให้ใหม่เต็มระบบนะครับ แล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายก็เปลี่ยนให้ใหม่ รถ กระจกมองข้างนี่สวยๆนะครับ ทางด้านซ้ายและด้านขวา คือรายละเอียดต่างๆอ่ะผมเก็บให้ใหม่ละยันขาตั้งคู่ขาตั้งข้าง นี่ ขาตั้งข้าง ขาตั้งคู่นะครับ เราเก็บสีให้ใหม่เลย มันจะได้ใหม่ๆสวยๆกันไป กุญแจคันนี้ มี2ชุดนะครับ มี2ดอกนั่นเองนะครับจะเปิดใต้เบาะก่อน มีมือเดียวก็เปิดลำบาก เดี๋ยวก่อนนะ ขออนุญาตฟัง ไม่ต้องวางโทรศัพท์ก็ได้เดี๋ยวถือดีๆก่อน โอเค นี่โช้คใต้เบาะนะครับ นี่ทำงานได้สมบูรณ์นะ ยังเด้งเด้งแรงด้วย เด้งตีหน้าได้เลย ไฟใต้เบาะติดนะครับ อันนี้เป็นตัวเพิ่มสัมภาระ U-Box นะครับ กดลงไปก็ใส่หมวกกันน็อกเต็มไปได้2ใบ เดี๋ยวขออนุญาตดูดฝุ่นอีกทีนะ เพราะว่า เขาไม่ได้ดูดฝุ่นใต้เบาะให้ผม <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นช่องเก็บของซ้ายขวาอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่า ข้างในมีช่อง power outlet ไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือได้นะครับ กุญแจตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหม่แล้ว จะเป็นแบบฟันกุญแจร่องนะ เป็นฟันร่อง แหม ชอบไฟหูแมวจริงเลย สตาร์ทเลยแล้วกัน น้ำมันจะหมด เดี๋ยวต้องไปเติมน้ำมัน ครับ ท่อก็อย่างนี้เลยนะ โอ้ลั่นลั่น ไฟ ABS ทำงานได้ปกตินะครับผมต้องกระพริบนะ กระพริบอย่างนี้คือปกติ พอรถวิ่งแล้วมันก็จะดับ แต่ถ้าเกิดคันไหนเปิดกุญแจปุ๊บไฟ ABS ติดค้างนะแสดงว่าไฟ ABS เสียนะครับ ส่วนไฟเครื่องหมายตกใจเนี่ย มันแจ้งว่า lamp อยู่ lamp ก็คืออะไร lamp ก็คือหลอดไฟนะครับ เพราะว่าลูกค้าไปเปลี่ยนหลอดไฟเป็น LED ด้านหน้า ค่าความต้านทานของหลอดไฟเนี่ยมันผิดเพี้ยน มันก็เลยแจ้งว่า lamp ก็คือระบบไฟในรถอาจจะขาดอาจจะอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆมันไม่ขาดนะ เพราะไปเปลี่ยนหลอดไฟ LED มา คราวนี้เลขมาอยู่ที่ 35,854 กิโลนะครับ ไมล์แท้นะครับ แล้วก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะ ขออนุญาตดับเครื่องก่อนดังมาก คันนี้ผมเดาว่ากรองแต่งด้วยนะ เพราะว่าผมสตาร์ทแล้วผมได้ยินเสียงกรองชัดเจนเลย น่าจะใส่กรองแต่งมาด้วย นะครับ ส่วนชุดข้างผมยังไม่ได้รื้อนะ ยังไม่ได้เปิด พอดีตอนนี้งานหน้าร้านผมเพียบเลย นะครับ แล้วก็ต้องไลฟ์จำเป็นต้องรีบไลฟ์ขายก่อน เพราะเงินกำลังจะหมด <laughs> ซื้อรถเยอะ เงินหมุนไม่ทัน เงินหมุนไม่ทันเพราะว่าจัดไฟแนนซ์เนาะ ไฟแนนซ์ก็จะได้เงินช้าหน่อยโหไฟแนนซ์นี่ค้างผมประมาณ2ล้านกว่า <laughs> ก็เลยนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ หน้าจอสวยนะครับ ใสๆอยู่เลยนะครับ ตัวปรับชิลก็ใช้ประมาณนี้นะ โอ้โห เด็ก คือ ใครหมุนวะ <laughs> หมุนโคตรแน่นอะหมุนพอตึงมือพอ หมุนโคตรแน่น อ่ะออกละ เดี๋ยวปรับให้ดู ชิลเขาจะปรับไม่เหมือนกับตัว GT นะ GT จะเป็นเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะ แต่อันนี้เขาจะปรับองศาแบบนี้ครับ อันนี้คือเตี้ยสุดนะครับ แล้วก็ มา ลูกค้าโทรมาซะละ แล้วก็มาระดับที่2นะครับ ระดับ นั่นจริงจังแล้วเนี่ย โอเค เฮ้ย มันนั่นไง โอ้ยเดี๋ยวผมค่อยไปปรับโทรศัพท์มานะครับ ก็คือมันปรับได้ประมาณระดับที่1ระดับที่2ระดับที่3ประมาณนี้นะ แล้วก็กระจกมองข้างพับได้ไหมพับได้นะครับ พับแบบนี้นะ พับเข้าไปข้างใน พับแบบพับหูลู่อ่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้นะ ของแต่งก็อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ ของแต่งเยอะอยู่นะครับแล้วลูกค้าโทรมาแป๊บนึง ของแต่งเยอะอยู่นะครับ ก็ของแต่งเนี่ยของ Dimotiv เนี่ยก็คือน่าจะมี10กว่ารายการนะครับ แล้วก็ได้ท่อแต่งรถ สีใหม่ สีเต็มร้อยนะครับ ก็คือคุ้มในราคาเขาขายกัน 400,000 กว่ารถเดิมๆรถมีของแต่งเนี่ยขายกัน 500,000 600,000 ว่ากันไป คันนี้รถสวยมาพร้อมท่อเรียบร้อยแล้ว399 399,000 บาทเท่านั้นจัดไฟแนนซ์ได้ไหมจัดไฟแนนซ์ได้เอาจริงนะ ผมบอกให้เลยว่าจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับเครดิตดีแต่จัดได้เกินยอดจัดได้เลยสำหรับ BMW โฉมนี้นะครับเล่มเอกสารกุญแจสำรองครบๆนะครับสนใจไงก็ติดต่อสอบถามได้ที่ 0834414111 นะครับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ ท่านที่ติดตามเพจร้านตาเบิ้ลนะครับก็จะหารถดีๆสวยๆมาเพื่อนซื้ออยู่เรื่อยๆนะครับรถในสต็อกตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะ แน่น แล้วก็บวกที่ยังเก็บงานไม่เสร็จอีกหลายคันอยู่เหมือนกัน <laughs> เราลากันไปด้วยไฟหูช้าง นี่ไฟหูหมู โอเคสวัสดีครับ